ได้กี่ปีตอน
ใส่หลังคลอดตีอ่ะใส่หลังคลอดลูกสาวคนเล็กอ่ะ
อ๋อ
ใส่ตั้งแต่พศ16อ่ะ
อืมแล้วที่ว่าไปเอาออกล่ะเอาออกไม่หมด
ไปเอาออกเขาหมอเขาบอกศิริราชบอกว่ามันดึงไม่ออกเขาบอกอยากจะให้มงกุฎวัฒนะน่ะเอาเครื่องดูดออก
อืม
ดูดเลือดมันไหลไม่หยุดไงเนี่ยนี่เขาบอกว่าเชือกมันขาดมันขาดที่นี่มันก็ยังเห็นเชือกอยู่เห็นหรือเปล่า
เออใช่
อืม
ยาย
นะ
เนี่ยโอเมก้ามันไปทำงานไงไม่งั้นคนที่เป็นมดลูกเนื้องอกมดลูกอ่ะมันจะหลุดออกมาเป็นก้อนเหรอ
เออ
โอ้โห
โอ้ยอะไรอยู่ในหีกูว่าไอ้หาอันจันเบ้อเลยก็ลวงอะไรมันเข้าไปได้ยังไงวะ
สุดยอดเลย
เราก็สงสัยมันอะไรมันเข้าไปก็ดึงออกมาดึงออกมาเจอไอ้เนี่ย
ปอดโธ
เมื่อกี้อาบน้ำ
เจ็บไหมเจ็บไหมตอนดึงออกมา
ไม่เจ็บ
เหรอ
อืมมันจะออกแล้วอ่ะมันอยู่แค่นี้เนี่ยมันอยู่แค่นี้ก็ล้วงเข้าไปอีกล้วงเข้าไปอีกก็ดึงออกมาเลย
อ๋อ ปอดโธใจเด็ดไม่มีเลือดไม่มีอะไร
ไม่มี
ป๊าดโอ้โหสุดยอดทุกคนหลักฐานโอ้ยพี่แดงได้คลิปมาแล้ว
อ่า
คุณยายให้เผยแพร่ได้